สวัสดีครับผมมนต์แคน แก่นคูนครับ ในขณะนี้และตอนนี้ผมอยู่ณ ที่วัดป่าดอนฮีขันติธรรม ตั้งอยู่บ้านดอนฮีตำบลสวัสดิ์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ท่านผู้มีเกียรติเห็นด้านหลังของมนต์แคนนี่คือ อันนี้เป็นข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องซึ่งสิมอบให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในโรงพยาบาลสนามของอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรอีกหม่องหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามที่ใหญ่ ที่สุดในอำเภอเลิงนกทาครับซึ่งตั้งอยู่ที่สนามกีฬาของบ้านดอนฮีนะครับสนามกีฬาตำบลสวัสดิ์อำเภอเลิงนกทานะครับซึ่งมีเตียงสนามพิเศษอยู่120เตียงนะครับเพิ่งเปิดไปได้บ่กี่มื้อและตอนนี้ก็มี ผู้ป่วยได้เข้ามารับการรักษาแล้วนะครับบุคลากรที่ยืนอยู่ข้างๆมนต์แคนนี้คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอเลิงนกทาและก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับท่านสจ.นะครับผู้บริหารท้องถิ่นเข้าพร้อมนะครับ ซึ่งบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ดร.บุญชวนธรรมโคสโกนะครับได้ปวารณาเป็นผู้ดูแลเรื่องอาหารการกินของผู้ป่วยและก็บุคลากรทั้งเบิดนะครับผมทราบว่าตอนนี้เขาต้องใส่ข้าวกล่องต่อมือต่อคาบนี่420 กล่องต่อมือแล้วก็น้ำพร้อมนะครับตอนนี้ ทางด้านแม่ครัวผู้ที่อุทิศตนปวารณาตนมา ซอยออกแห้ง เป็นผู้ออกแห้งบ่มีค่าจ้างถือเป็นการช่วยเหลือนะครับผู้ป่วยโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮาที่ไปเหตุการณ์ที่งานอยู่ทั้งอื่นนะครับเมืองอื่นจังหวัดอื่นแล้วก็ได้กลับมาบ้านผู้ลางคนก็ติดเชื้อมานำนะครับก็ถือโอกาสช่วยกันนะครับ ผู้ที่เฮ็ดกับข้าวบรรจุกล่องก็อยู่ด้านข้างขวามือของมนต์แคน อันที่พี่น้องเห็นในกระสอบนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของมนต์แคนที่เฮ็ดไว้ เฮ็ดสวนบักนาวครับปลูกโดยปลอดสารเคมีนะครับบ่ใส่ปุ๋ยน้ำอื่นใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับเลี้ยงควายก็เลี้ยงงัวไว้ในกระสอบนี่ก็แม่นทางด้านนี้ก็แม่นครับ มนต์แคนเฮ็ดนาก็ได้เข้าถือโอกาสได้มอบซอยเหลือนะครับบุคลากรและก็ผู้ป่วยที่มาอยู่ในโรงพยาบาลสนามเฮาบรรดาศิษยานุศิษย์และก็พ่อแม่พี่น้องนะครับทางบ้านดอนฮีซึ่งเป็นบ้านที่ตั้งโรงพยาบาลสนามเฮานะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่านกับภาวนาและตั้งใจนะครับว่าขอซอยเหลือรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับส่วนของอาหารการกินส่วนของข้าวน้ำนะครับให้กับบุคลากรและกับผู้ป่วย จนกว่าหมู่เฮาสิปิดโรงพยาบาลสนามไปนะครับ ให้พี่น้องบ้านเฮาหายจากภัยโควิดนะครับ แล้วก็ขอข่าวบุญให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับ พี่น้องบ้านเฮาทั้งไกลทั้งไกลอนุโมทนานำกัน ถ้าผู้ใดเขามีกำลังอยากจะมาร่วมบุญซอยเหลือนำกันก็ขอกราบเรียนเชิญได้ครับทาง วัดป่าดอนฮีขันติธรรมเฮา นะครับ หรือส่งข่าวมาทางมนต์แคนก็ได้ จริงๆแล้วคันอยู่ไกลก็ฝากปัจจัยมากก็ได้นะครับฝากมนต์แคนมาก็ได้นะครับ ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตมอบข้าวกล่อง ในเวลานี้ก็เกือบเที่ยงพอดีนะครับเฮาสิได้นำไป มอบให้ผู้ป่วยได้รับประทานกัน
ในนามของ ตัวแทนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาแล้วก็บุคลากร สาธารณสุข ของอำเภอเลิงนกทาก็ ขอขอบพระคุณทางพี่มนต์แคนนะครับ แล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับของพี่มนต์แคน ท่านพระอาจารย์หลวงปู่บุญชวน นะครับธรรมสโกและ ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน แล้วก็ชาวบ้านบ้านดองฮีทุกท่านนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิดของอำเภอเลิงนี่ร้ายที่สุดในจังหวัดยโสธรนะครับ มื้อนี้ก็มีผู้ป่วยนอนอยู่ใน อำเภอเลิงนี่276 คนนะครับ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนอกจากยารักษาแล้วก็หมองนอนแล้วนี่ก็คือเรื่องของ อาหารการกินนะครับ สันบ่ได้กินข้าวบ่มีแห้งบ่ได้กินน้ำบ่มีแห้งเพิ่นก็ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บบ่ได้ ต้องขอบพระคุณทางท่านพระอาจารย์หลวงปู่บุญชวนทางพี่มนต์แคนไทบ้านดอนฮี่แม่ครัวทุกท่านนะครับ แล้วก็ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ซอยกันช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือพี่น้องเฮาให้มี ข้าวมีอาหารกินให้คนไข้เพิ่นได้มีข้าวกินเพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ตลอดไปจนโรงพยาบาลสนามสิปิดการให้บริการนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ทาง พี่น้องทางใดที่ได้ยินเสียงก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ติดต่อทางพี่มนต์แคนนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาที่วัดป่าดอนฮีขันติธรรมนะครับร่วมทำบุญนะครับ เพราะว่าเพิ่นติดตั้งโรงครัวสนามอยู่นี่ คอยทำอาหารคอยประกอบอาหารให้กับทางโรงพยาบาลสนามทุกวันทุกคาบเช้าเที่ยงเย็นจนกว่าโรงพยาบาลสนามจะปิดครับ ขอบพระคุณครับ